นี้แม่เขียวมาเล่นที่บ้านน้องดาวแต่เช้านะคะ มามาค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ เราจะมีทัวร์ลงที่บ้านน้องดาวนะคะ เกือบดีละค่ะ หมดแล้วครับ หมดแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน แล้วก็ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมนะคะ สวัสดีค่ะแม่เขียว สวัสดีเช่นกันค่ะ ที่คุณมีนา เอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก <laughs> อ้ายน้องดาวเมียขอกินอย่างเดียวเลยค่ะนี่ เอาหวัดดีแม่แม่ก่อนเร็วน้องดาวหวัดดีแม่แม่ก่อนเลยเอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากโอ้ยเล่นดินทรายด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่เอาแตงให้กินอีก หวัดดีครับหวัดดีครับ กล้วยเข้าปากกล้วย เล่นแบบใหม่อีกแล้วน้องดาวนี่ สวัสดีค่ะ คุณขจีพันธ์ค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ โอ้พี่เดือนเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เขียวมา ทำกับข้าวค่ะ ทัวร์จะมาลงตอนเที่ยงนะคะ วันนี้ เดี๋ยวก็ลูกถ้ากินพ่อมู ถ้ากินพ่อมูเดี๋ยวสิกินบ่ได้ใด พอแล้วพอแล้วอ๋อเสกทรายแล้วน้องดาว น้องดาวเสกทรายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันค่ะ ตอนนี้ ดาวเสกทราย น้องดาวเสกทรายอย่างเดียวเลยนะคะนี่ โกรธแล้วค่ะนี่ โกรธให้แม่เขียวแล้วน้องดาว อ้าวอ้าว วันนี้แม่มูมียังไม่ได้มานะคะ เพราะว่าพ่อควานไปเอาหญ้าอยู่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ดาวเสกทรายค่ะ ไม่ได้กินเสกทรายอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว น้องดาวเสกทรายใส่แล้ว ไม่ได้กิน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ น้องดาววันนี้เสกทรายใส่อย่างเดียวเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ กินแล้วพูดง่ายๆนะน้องดาว อย่าเสกทรายใส่เราอีกนะ
ใกล้ดาวปะนั่นนะไม่เกี่ยว
เสกทรายใส่ข่อยแหมน <laughs> ว่าได้กินเสกทรายใส่เลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ก่อนเลย ขอเสียงด้วยนะคะเอา มาค่ะมา ขัดใจไม่ได้เลย <laughs> เสกทรายอย่างเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ ยังเลยกำลังหนึ่งเข่าไม่เขียวกำลังมาหนึ่งเข่าจ้ากำลังหนึ่งเข่าไว้ ก็เลยมาเล่นน้ำนองดาว วันนี้เด็กๆยังไม่มานะคะ มาแต่น้องมิ่งค่ะ น้องมิ่งมาแต่เช้ากว่าเพื่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ ทุกๆท่านค่ะ มาเข้ามาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะนี่มาดันไม่เขียวในเด้อค่ะ ไปไปไป พอแล้วพอแล้วลูกแต่กินพร้อมเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนก็มา เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนก็มา น้องมิ่งมาแล้วนะคะ ตอนนี้ น้องมิ่งก็อยู่ที่เดิมนะคะนี่ อยู่พี่เดือนแล้วก็แม่แป้งค่ะแม่แป้งกับพี่เดือนอยู่ฝั่งนี้นะคะ พี่เดือนกับน้องมิ่งค่ะ พี่เดือนน้องมิ่งก็อยู่ที่เดิม ส่วนแม่แป้งก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ วันนี้แม่แป้งอยู่ฝั่งนี้นะคะ เรากำลังจะทำกับข้าวกันค่ะ อ้าวน้องดาว น้องดาวมองตามหลังแล้ว กล้วยข้าปากกล้วยข้าปากกระต่ายกับเต่าดักเด็กดักเด็กกระต่ายกับเต่าดักเด็กดักเด็ก <laughs> หลังบ่เก่งคือเมียบอนบ่ยอมเต้นเลยน้องดาว ขัดใจแล้วขัดใจแล้วต้องหา แนวล่อน้องดาวก่อนนะคะ หาแตงกวา ล่อน้องดาวก่อน ลูกบอลน้องดาววิสัยเนาะเนาะ อ๋อกระต่ายกับเต่าดักเด็กดักเด็กกระต่ายกับเต่าดักเด็กดักเด็ก โอ้ยขอกินอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยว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  อ้าวกินได้แล้ว บ่รอกินพร้อมเพื่อนเลยตัวนี่น้องดาวสิกินอิ่มก่อนหมู่เลยตัวนี้ ใช่ไหมจะกินให้อิ่มก่อนเพื่อนเลยเหรอ หมดแล้วนะครับ มาค่ะแม่แม่เข้ามาช่วยดันแม่เขียวให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเราก็มา ถ้าจะมาให้คะแนนก็ติดต่อที่ ID Line แม่วอนเลยนะคะ หมดแล้วครับ ไม่มีของเล่นให้น้องดาวเล่นเลย มาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาทางพี่ อ้าวเดินตามแม่เขียวมาแล้วนะ <laughs> ผูกขาไว้เดินตามแม่ไม่ได้เลย ตอนนี้ไม่มีอะไรกินเดินบุญแล้วนะคะนี่ มาทางนี้มาทางนี้น้องดาว น้องดาวมาทางนี้ แม่เขียวเก่งแล้วมา ใจช่วยค่ะขอบคุณมากนะคะ ดาวซัดเลย <laughs> น้องดาวบอกรับสายเต็มเต็มเลยค่ะเมื่อวานแม่เขียวไม่อยู่เลย หาหนูเลยนะคะ ค่ะเมื่อวานแม่เขียวไปทำธุระที่บ้านนะคะ ไปธุระที่บ้านเกิดค่ะ <laughs> กัดอ้วนหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ดาวกิ่งหรือเพาะผม หลัง <laughs> ใส่สร้อยเส้นค่ะดาวใส่สร้อยเยอะนะคะวันนี้ เมื่อวานแม่ควานไปไหนคะ เมื่อวาน แม่เขียวไปทำธุระที่บ้านเกิดนะคะเลยก็ไม่ได้มาค่ะ ก็เลยไม่ได้ไหลนะคะเมื่อวานเพิ่งมาตอนเช้านี่ค่ะ กระดิ่งสีเส้นเลยค่ะ ลุง แจ็คกี้คิดถึงแม่เขียวนะคะเพราะดูไลฟ์ สดประจำเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ บางวันแม่เขียวไปทำธุระก็ไม่ได้ไลฟ์ก็ขอโทษด้วยนะคะเอ้า <laughs> เพราะว่าอยู่กับ เรา มีกันมียายแล้วก็ พ่อคูณกับแม่เขียว3 คนค่ะก็เลยต้องกลับบ้านบ่อยๆนะคะ ไปเป็นเพื่อนยายบ้างค่ะ แรกๆดาวเหมือนยังจะ เป็นห่วงไอ้อ้วนจังเลย มาแต่เช้าแต่เยอะโอ้ไว้ผุนหมูเขาอยู่หลังครัวผุน
เงียบแท้
กำลังทำกับข้าว น้องดาวจะอารมณ์ไม่ดีแล้วนะคะนี่
อยากกินแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว มาหา แม่แล้วค่ะ เมื่อวานค่ะเมื่อวานพ่อดอยมานะคะได้ยินแต่เพื่อนๆพูดนะคะ เมื่อวานเราไม่อยู่นะคะ มาทางนี้น้องดาวมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวแมวให้กินอีก มาทางนี้เลยน้องดาวเดี๋ยวจะเอาผลไม้มาให้กินนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ก่อนเร็ว ไม่ยอมเลยนะคะนี่น้องดาวนี่ เดี๋ยวเราจะเอาผลไม้ไปให้น้องดาวกินอีกก่อนนะคะ เอาแต่งไม่ก่อนนี่นะ สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันทุกๆคนนะคะแล้วก็ทุกๆท่านค่ะ กระต่ายกับเต่าดอกเด็กดอกเด็กกระต่ายกับเต่าดอกเด็กดอกเด็กห้ามเสกไส้เด้อน้องดาว จำเราได้ไหม อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า แม่เขียวซ้อมเลี้ยง <laughs> เดี๋ยวก็จะ ค่ะแม่เขียว ซ้อมเลี้ยงน้องดาวก่อนนะคะ หลุมละ ยิ่งลึก ผมยิ่งไม่ได้เป็นแม่ฮ่า <laughs> ตรงนี้นานๆสวัสดีค่ะคุณสุจิตรา เดี๋ยวอย่าเฝ้ากินเลย อ้าว ถ้าไม่ได้กินแล้วจะเสกทรายใส่แม่อย่างเดียวเลยน้องดาวนี่ เอาค่ะ สวัสดีครับอ้าว สวัสดีครับ สวัสดีกินอย่างเดียวเลยน้องดาวนี่ มาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราก็เริ่มมารวมตัวกันทำกับข้าวนะคะ เอา นี่จริงค่ะ ลุ้นบ้าน เด็ดเลย คุณนีน่าพอแล้วลูกพอแล้วแต่กินพร้อม เพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆก็มา ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมช่องพังโมเมนะคะ คำพูดคำจาไหนที่พูดไม่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกๆท่านค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจของเราค่ะ เราก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ